สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึงอีกคือเก่าครับ กับบรรยากาศสดๆครับมื้อนี้ครับ เสาร์วันที่ 26 พฤษภาคมครับพี่น้องครับ ยังอยู่เด้อครับโคมนี่ครับ 45,000 รับเองหน้าคอกครับ เป็นราคาลดแลกแจกแถมครับ ราคาต้นทุนครับพี่น้องครับ บ่าวตึงจะปล่อยออกแล้วครับ โคมนี้ครับ 45,000 ครับพี่น้องครับ มารับเองหน้าคอกครับ ใครอยู่ทางไกลทางไกลครับ สนใจครับ จะให้บ่าวตึงไปส่งกะ เติมน้ำมันให้บ่าวตึงก็ได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะส่งให้ครับ แม่โครงสร้างใหญ่ๆครับพี่น้องครับ มีลูกมาแล้วสามโตครับ ท้ายสูง 142 ครับ นมสี่เต้าครับ ประกันทกถอนให้ 15 มื้อครับพี่น้องครับ งัวดีบ่มีปัญหาหยังครับ ขาดแต่น้ำเลี้ยงครับพี่น้องครับ อยู่แถวคอกบ่าวตึงบ่ค่อยมีหญ้าครับพี่น้องครับ กินแต่ฟางกินแต่ห้ำไปแต่ละมื้อครับ ยังรอเจ้าของอยู่เด้อครับเด้อ ผู้สนใจอยากเอาไปเลี้ยงครับ เหมาะสำหรับผู้นำไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ งัวหูโครงสร้างนี่ดีแบบนี้ครับ ราคาเบาๆครับ หน้าคอก 45,000 ครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ เล็บดีคอขาดีครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ พู้นครับ ลูกสาวเพิ่นครับ ลูกขาววัย 4 เดือนครับ ลูก YZ116 ครับ อู้ แม่โครงสร้างใหญ่แฮงครับพี่น้อง น่าสนใจครับโคมนี้ครับ เป็นตาเลี้ยงครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ พู้นครับ ลูกสาวครับ โอ้ย ลำโตยาวเหยียดครับ ลูกสาวครับ หาวครับ ออกคอกใหม่ครับ ลูก YZ116 ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับ ลูกสาวครับ ไปแล้วครับ เบิ่งแม่เพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวตึงไปตามลูกเพิ่นให้ครับ โครงสร้างนี่ดีครับแม่ครับ 45,000 ครับ รับเองหน้าคอกครับ หรือ FC ท่านใดสนใจครับ ให้บ่าวตึงไปส่งครับ ขอแต่ค่าน้ำมันครับพี่น้องครับ จะส่งฮอดหม่องฮอดบ่อนนะครับ พู้นครับ ลูกสาว 4 เดือนครับ วัย 4 เดือนครับ ลูกสาวครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่นครับ งามงามครับ ลูกสาวครับ ลูก YZ116 ครับ เพศเมียนะครับเด้อ เพศเมียอย่างดีครับ ลำโตงามๆนะครับ น้ำล่างดีๆครับ 45,000ครับพี่น้องครับรีบตัดสินใจด่วนครับงัวยังอยู่ครับพี่น้องครับ ครับลูกสาวครับ YZ116 ครับเพศเมียครับ วัย4 เดือนครับโอ้ยตั้งนอกตั้งโจโก้เลยครับ มักหยอกครับมักหยอกครับ ออกคอกไม่หาวแน่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสีน้ำไปเขาคอกแล้วครับ เอาไว้ครับ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับพี่น้องครับ45,000ครับ น่าสนใจครับโคมนี่ครับเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องครับแม่กำลังเหลื่อมกำลังใสครับ เล่มหยาดีดีครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ แม่โค้งสางใหญ่ครับโคนหางใหญ่ๆเลยครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับ มาหาหมุนกินห้ำครับ ลูก YZ116 ครับ เหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับโคมนี่ครับ โอ้ครับกินห้ำครับพี่น้องครับ มันลอยกินห้ำครับหน่อยๆครับตาหลังกว้างครับหลังเป็นข้องแล้วครับ บ่าวตึ๋งใส่เมาให้เรียบร้อยครับ พ่อห้ำครับพี่น้องครับเป็นพ่อห้ำครับ โอ้ยครับน้ำรางครับย่นๆเลยครับงัวโคมนี่ครับเป็นตะเลี่ยงครับ เอาถึงว่าเป็นตะเลี่ยงครับโคมนี่ครับ45,000ครับราคาหนาคอกครับ นอกนั้นขอตะคาน้ำมันครับพี่น้องครับจัดส่งครับ บ่ใส่ปัญหาครับพี่น้องครับลดแลกแจกแถมครับช่วงโปรโมชั่นครับ แม่กับบ่น้อยครับแม่ใหญ่ๆนะครับใส่ใหญ่ๆครับ เต็มยาดีๆครับพี่น้องครับ อ้วนไว้อยู่แล้วครับเหมาะสำหรับผู้เอาไปเลี้ยงครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับกับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ โอ้สอนเพิ่นเล่มหยาครับ สวัสดีครับผม